สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมกุ้งขุนสิริฟาร์มสวนเกษตรเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีนะครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม มาทำ น้ำหมักขี้ปลานะครับ ตัว ขยาย น้ำหมักขี้ปลาเพื่อที่จะเอาไป ราดรด หรือฉีดพ่น พืชผักต่างๆของเรานะครับผมเพื่อที่ให้ ผักของเราได้รับธาตุอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็เติบโต ได้ดีนะครับผม วันนี้ ขั้นตอนแรกที่ผมจะ ทำคือ ผมมานี่ครับผมจะพามาดูนี่คือ น้ำหมัก ขี้ปลาที่ผมหมักมาร่วมปีถังนี้ รู้สึกว่าอยู่ประมาณ2ปีนะครับ2ปีแล้วครับถังตัวนี้นะครับ2ปีแล้วถังนี้นะครับ เพราะว่าธาตุอาหารทุกอย่างก็ครบถ้วนแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ นำไปขยายกับน้ำหมักรำอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะ ได้นำไป ราดรดพืชผักของเรา อีกทีหนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็จะตัก นะครับตักไขมันเนี่ยครับนี่ครับที่เห็นที่ดูครับนี่ครับที่เห็นดำๆเนี่ยคือ ไขมันปลานะครับ นี่ ต้องตักออกนะครับถ้าไม่ตักออก ปัญหา คือเวลาราดรดไปเวลามันจับที่ใบ มันก็จะมีรอยจุดๆนะครับใบจุดๆๆก็คือมันจะไหม้นะครับ ใบไหม้นั่นเองนะครับผมต้อง ทำการตักออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปสู่กระบวนการหมักอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอตัก หมักขี้ปลาตรงนี้ก่อน ตักไขมันออกก่อนนะครับ ตักออกแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะออกมาดูแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ตักออก นะครับ รดราดหญ้ายังตายนะครับ นี้ก็พอนะครับแล้ว ต้นพืชต้นผักของเรามันจะเหลือเลยครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตักนี่ก่อนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปโอเคครับผม น้ำหมักกับที่เราตักไขมันออกไปแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นสีประมาณนี้นะครับสีออกน้ำตาลในแบบนี้นะครับ เข้มแบบนี้นะครับน้ำตาลอย่างนี้นะ แล้วเราก็เท นะครับลงไปในถัง นะฮะกรองกากออกก่อนครับกรองกากออกด้วยนะฮะ ผมก็ได้เทลงไปแล้ว บางส่วนนะครับ ตรงนี้นะฮะ ครับ อัตราส่วนนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือน้ำหมักรำนะครับ ขึ้นราสวยเลย นะครับ ตรงนี้น้ำหมักรำนะครับ อัตราส่วนนะครับ น้ำหมักรำ น้ำหมักขี้ปลานะครับ1ส่วน นะครับ หรือ1ถังนั่นแหละครับ แล้วก็ น้ำหมักรำ3ถังนี้ครับ3ส่วน3ถังนี้นะครับ ที่ เราจะผสมลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับผม นะครับส่วนที่บอกไปนะครับ1ต่อ3เอาง่ายๆครับ1ต่อ3นะครับนี่ผมก็จะคน เพราะว่ามันมีนะครับขึ้นจุลินทรีย์สีขาวแบบนี้ฮะนี่ฮะ สีขาวหรือว่าขี้ฮิวมัสนะฮะ แบบนี้ครับเพราะว่า ให้เป็นราขาวแบบนี้ครับผมก็จะคนนะครับ อัตราส่วนบอกไปแล้วนะครับ1ต่อ3นะครับ น้ำหมักปลา1ส่วน น้ำหมักรำ3ส่วนครับผม นี่เราก็จะตักมาเทใส่ในถังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนกันต่อไปนะครับ ผมจะตัก น้ำหมักรำนี้เทใส่ลงไป นะครับจะมีนะครับ ครับ หลังจากที่เรา เทส่วนผสมทุกอย่าง เข้ากันหมดแล้วนะครับ น้ำหมักขี้ปลาน้ำหมักรำนะครับ แล้วก็เทลงไปแล้วนะครับ สัดส่วนบอกไปแล้วนะครับก็แล้วเราก็คนนะครับนี่ก็คนให้เข้ากันนะครับ พอคนเข้ากันแล้วก็ปิดฝาหมักไว้7วันครับ แล้วก็เอาไป เจือจางกับน้ำนะครับ ราดรด แล้วก็ฉีดพ่นนะครับ อัตราส่วนนะครับ ไปฉีดพ่น250 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ เอาไปราดรดได้เลยนะครับฉีดพ่นได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ผมขอจบคลิปการขยาย เชื้อน้ำหมักปลา นะครับ ขั้นตอน ที่จะเอาไปราดรดพืชนะครับพืชผักของเรา จบลงแค่นี้นะครับผมครับผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมกุ้งขุนสิริฟาร์มสวนเกษตรเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีนะครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม มาทำ น้ำหมักขี้ปลานะครับ ตัว ขยาย น้ำหมักขี้ปลาเพื่อที่จะเอาไป ราดรด หรือฉีดพ่น พืชผักต่างๆของเรานะครับผมเพื่อที่ให้ ผักของเราได้รับธาตุอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็เติบโต ได้ดีนะครับผม วันนี้ ขั้นตอนแรกที่ผมจะ ทำคือ ผมมานี่ครับผมจะพามาดูนี่คือ น้ำหมัก ขี้ปลาที่ผมหมักมาร่วมปีถังนี้ รู้สึกว่าอยู่ประมาณ2 ปีนะครับ2 ปีแล้วครับถังตัวนี้นะครับ2 ปีแล้วถังนี้นะครับ เพราะว่าธาตุอาหารทุกอย่างก็ครบถ้วนแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ นำไปขยายกับน้ำหมักรำอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะ ได้นำไป ราดรดพืชผักของเรา อีกทีหนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็จะตัก นะครับตักไขมันเนี่ยครับนี่ครับที่เห็นที่ดูครับนี่ครับที่เห็นดำๆเนี่ยคือ ไขมันปลานะครับ นี่ ต้องตักออกนะครับถ้าไม่ตักออก ปัญหา คือเวลาราดรดไปเวลามันจับที่ใบ มันก็จะมีรอยจุดๆนะครับใบจุดๆๆก็คือมันจะไหม้นะครับ ใบไหม้นั่นเองนะครับผมต้อง ทำการตักออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปสู่กระบวนการหมักอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอตัก หมักขี้ปลาตรงนี้ก่อน ตักไขมันออกก่อนนะครับ ตักออกแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะออกมาดูแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ตักออก นะครับ รถราดหญ้ายังตายนะครับ ทีนี้ก็พอนะครับแล้ว ต้นพืชต้นผักของเรามันจะเหลือเลยครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตักนี่ก่อนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปโอเคครับผม